แขกรับเชิญของดิฉันคนนี้เป็นหญิงสาวอีกคนหนึ่งที่เธอสู้ชีวิตเหลือเกิน เมื่อสักครู่มีพี่โก้มิสเตอร์แซกแมนก็เป็นคนหนึ่งแล้วนะคะที่สู้ชีวิตมาไม่แพ้กัน ผู้หญิงคนนี้ขายของเหมือนกันค่ะ ขายบนสะพานลอย แต่ทุกวันนี้เธอพลิกชีวิตกลายเป็นเจ้าของกิจการมูลค่านับร้อยล้านบาท ผู้หญิงคนนี้ทำได้อย่างไร เราจะคุยกับเธอค่ะ ขอเชิญพบกับคุณชมพู่ กชพรรณ วิรุฬรักษ์สกุลค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตาย เดี๋ยวนี้เรามีแม่ค้าที่ขายของสวยกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห คุณชมพู่ ตอนนี้ชมพู่อายุเท่าไหร่คะ
สามสิบค่ะ
สามสิบ คุณเคยขายของบนสะพานลอยมาก่อน
ใช่ค่ะ
อ่ะเล่ามาสิ เรื่องราวชีวิตคุณมันเริ่มขายของกันตั้งแต่เมื่อไหร่
คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าต้องเป็นสะพานลอยนะคะ คือตอนแรกคิดว่าแบบ
เออ
เอ๊ะมันที่ไหนดี แต่ก็คิดไม่ออก แล้วก็แบบมีสะพานลอยอยู่หน้าบ้านพอดี บวกกับของที่มันอยู่ข้างๆเราที่มันวางอยู่เฉยๆ ก็เลยแบบ เฮ้ยสะพานลอยอะไรอย่างเงี้ยลองดูไหมก็ถือของขึ้นไปเลย เพราะว่าตอนนั้นอยากได้เงินมาก ทำยังไงก็ได้ที่แบบอยากเปลี่ยนของเป็นเงินให้เร็วที่สุด
เราร้อนเงินเหรอ
ก็เลยเห็น
เราเป็นหนี้เหรอ
ไม่ <laughs> ไม่ได้ร้อนเงินค่ะ
หรืออะไร
แต่ว่าแบบเหมือนอยากได้เงินไปต่อทุนทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราซื้อมาแล้วมันก็จะต้องขายให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้เอาเงินไปซื้ออย่างอื่นมาขายอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ วิญญาณ ตรงนี้เรียกว่าวิญญาณแม่ค้าได้ไหม
มากได้ค่ะ
คุณเริ่มมีวิญญาณของความเป็นแม่ค้าตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะเพราะว่าแบบ
เออ
ช่วยพ่อแม่ทำงานแบบทุกอย่าง
ทำอะไรบ้างตอนเด็ก
ตั้งแต่ ขายไก่
ไก่ไง
ไก่สดเนี่ยค่ะ
ไก่สด
เชือดน่องแล่น่องแล่ปีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อย่างนั้นเลยสับไก่อย่างนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะก็คือแบบสมัยแบบวัยรุ่นด้วยนะคะไม่ใช่แบบเด็กมากประมาณอายุสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คุณเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนจังหวัดระนองค่ะ
ระนอง
คนใต้ค่ะ
สับไก่ เชือดไก่อย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก
ใช่
แล้วนี่อะไรขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายด้วยหรือ
<laughs> ก็คือแบบชอบขี่มอเตอร์ไซค์มากแล้วก็แบบคือทุกอย่างอ่ะต้องเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ขายของบนมอเตอร์ไซค์
เออ ฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแบบไปขนไก่มาแขวนห้อยตรงเตงอะไรเงี้ยก็แว้นแบบสนุกสนาน
คือทำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ค่ะ
แล้วพอหลังจากขายไก่ช่วยพ่อแม่ขายไก่คุณทำอะไรอีก
ก็ทุกอย่างที่แม่ทำแม่เปลี่ยนอาชีพเราก็เปลี่ยนอาชีพ
อะไรบ้าง
หมูสะเต๊ะ
เออ
ร้านอาหารร้านคาราโอเกะ
เออ เออ
แล้วก็แบบเป็นพวกของกินนะคะทุกแทบจะทุกชนิดก็ก็ทำขายมาแล้วเสียบลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขายมาแล้ว โอ้โห ทำมาทุกรูปแบบ
<laughs> ใช่ค่ะ
เรารู้เลย เรารู้สึกเลยไหมว่า ชีวิตฉันเกิดมาเพื่อขายของเลยอะ
รู้สึกมากตั้งแต่เด็กว่าแบบ
เหรอ
ว่าโตขึ้นเนี่ยจะต้องขายของแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าอะไร
อ๋อ
ใช่
วิญญาณการเป็นแม่ค้ามันอยู่ในสายเลือด
มัน ใช่ค่ะชอบ entertain ชอบแบบไม่เคยรู้สึกเบื่อที่ไม่ว่าจะเจอลูกค้างี่เง่าแค่ไหนก็ก็มีความสุขก็ฉันอยากจะปะทะมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเอออันไหนไหนไหนลองยกตัวอย่างเพราะดิฉันเนี่ยเป็นคนเห็นพูดอย่างนี้นะแต่ดิฉันเป็นคนขายของไม่เป็นพูดไม่เก่งแบบพูดขายของพูดไม่เป็นแบบมันแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะนึกออกไหมฮะเออแต่ถ้าพูด
อ่าฮะ
การดำเนินรายการเออทำได้อ่ะไหนลองหน่อยสิเวลาเจอลูกค้าแบบหลากหลายยังไง
ก็อย่างเช่น อย่างเช่นแบบมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่แบบไปรับกระเป๋าจากโรงเกลือมาขายเป็นกระเป๋ามือสองที่แบบสภาพไม่ดีอะค่ะ
เออ อ่า
เราก็แบบต้องไปเทกับพื้นแล้วก็แบบอยู่ริมฟุตบาท
เออ
อ่าแล้วทีนี้แบบจะขายยังไงดีนะให้มันแบบดูคึกคักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็คึกคักมากทางนี้เลยพี่แบบ ใบละร้อยแล้วค่ะเลือกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาจน
พูดตลอดเวลา
พูดตลอดเวลาจนไม่ไหวแล้วก็อัดใส่โทรโข่งอะค่ะแล้วก็ตั้งไว้
เออเออ แล้วเปิด
มันก็จะรันเองใบละร้อยทางนี้เลยค่ะใบละร้อยทางนี้เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเราก็ฟังเสียงตัวเองไปเรื่อยๆ
เราก็ฟังใช่ แล้วก็นั่งรอรับเงินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีวิธี
หลังจากนั้นก็ใช่แบบเราก็เราก็คิดไว้ว่าเราจะอัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยทางนี้ก่อนได้นะคะอะไรเงี้ยแล้วก็เว้นแป๊บนึงกระเป๋าสวยๆค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็เว้นแป๊บนึงอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
เราก็คิดเทคนิคเอาเองอะไรเงี้ย
คิดก๊อปปี้คือคิดคำพูด
ใช่ให้มันดูน่าซื้อน่าน่าหันกลับมาอะไรอย่างเงี้ยมีช่วงขายครีมก็แบบพอพี่แม่เดินผ่านแบบเนี้ยหนูก็เอาครีมป้ายแบบเนี้ย
อ๋อ โอ้โอ้ เอาตายฉันตกใจอะไรจ้ามาป้ายอะไรเออ
ใช่ เขาก็แบบสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอกลิ่นมันหอมเขาต้องถอยหลังกลับมาน้องขายอะไรหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อ๋อขายครีมก็เอาครีมป้ายเขาเลย
ใช่
โอ้ตาย
ก็แบบว่าเนี่ยค่ะพี่แบบ เขาเขาเห็นเราเห็นแบบ present ดีอย่างเงี้ยก็ขายได้
อ๋อเออเออเออแบบสมมติเจอลูกค้างี่เง่าไหมลูกค้างี่เง่า
มีมากค่ะลูกค้าก็แบบมีทั้งดีทั้งงี่เง่าหลายประเภทอะไรเงี้ย
เออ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 ลูกค้างี่เง่าทำไง
ก็เอาชนะเขาโดยการที่ให้ข้อมูลเพราะว่าเราลองย้อนกลับไปถ้าเราเป็นลูกค้าเราต้องการอะไร
อ๋อ
เราเสียเงินแล้วก็อยากได้ความคุ้มค่าได้ความสบายใจ
เออ
การขายของผู้คือขายเหมือนไม่ขาย พี่ไม่ต้องซื้อค่ะพี่เดินไปก่อนเลยให้สบายใจนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คิดได้พี่ค่อยกลับมาหนูอยู่ตรงนี้แหละถึงสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ไม่ตามตื้อ
ไม่ตามตื้อเขาก็จะแบบเอ๊ะทำไมน้องไม่อยากขายพี่หรอทำไมแบบไล่พี่จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
สรุปซื้อทุกราย
อ๋อเทคนิคนี้
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูอยู่นี่พี่อยากซื้อค่อยมา
ไม่เป็นไรพี่ใช่ค่ะอยู่ทุกวันค่ะเอานามบัตรไปนะคะไปหาข้อมูลให้สบายใจก่อน
อ๋ออย่างนี้เปิดโอกาสให้ไปคิด่
ใช เขาก็จะแบบเฮ้ยทำไมแม่ค้าคนนี้จริงใจจังไม่ยัดเยียดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นอย่างนั้นมีลูกค้าต่อเยอะๆอย่างเงี้ยทำไงต่อเยอะๆต่อ
ก็ไม่ขายค่ะก็บอกเลย
อ๋อเหรอไม่ขาย
ไม่ขายค่ะ
เออ เออ
บอกว่าถ้าแบบขายไม่ได้หนูก็ไม่ขายเพราะว่าหนูแบบมีค่าใช้จ่ายมีค่าที่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยอืมแบบ
เออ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 
คือต่อแบบน่าเกลียดจนเกินไปเราขายไม่ได้เราก็ไม่ขายอะไรอย่างเงี้ย
ขายจนขาดขาดทุนหนูก็ไม่ไหวนะคะพี่
ใช่ ใช่ก็บอกเขาตรงๆแบบว่าเฮ้ยพี่แบบ เราอาจจะหรือเราอาจจะขายแพงกว่าแต่เขาจะได้อะไรจากเราได้การรับประกัน
อ๋อ อ่า
ได้การดูแลหลังการขายแบบไหนโทรมาเราไม่ปิดมือถือหนีนะถ้าคุณเกิดปัญหาอะไรคุณเข้ามาคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ใช้อะใช้แบบว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ใช่ใช่
ถ้าเราเป็นลูกค้าเราต้องการอะไร
ใช่เราก็อยากได้สิ่งที่มันคุ้มค่าที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เด็กฐานะที่บ้านคุณเป็นยังไงอะ
ฐานะปานกลางค่ะไม่ไม่ไม่ถึงกับแย่มากแต่ก็ไม่ถึงกับดีมากใช่
เออ รวยอะไร แต่เราก็ชอบในการค้าขายของเรา
ใช่ค่ะ
ที่คุณขายขายขายอะไรพวกเนี้ย ขายเพราะเราอยากรวยด้วยไหม
เป็นเหตุผลหลัก
เออเราก็อยากได้ตังค์อ่ะ
อยากรวย
เออ
ค่ะ
ทำไมถึงเราต้องอยากรวย
คือมันมีอยู่สองสองกรณี
อืม อืม
กรณีแรกคือตอนที่คุณยายเสีย
อืม
ตอนนั้นก็คือคล้ายๆจุดเปลี่ยนในชีวิตที่เรารู้สึกว่าแบบฉันต้องรีบรวย
อืม
เพราะว่าเราอยากตอบแทนบุญคุณคนที่ มีบุญคุณกับเราแล้วณตอนนั้นคือแบบพอยายเสียปุ๊บเราคิดได้เลยว่าฉันต้องรีบรวยเพราะยายอ่ะเราไม่ได้ตอบแทนบุญคุณ
เออ เออ
เราต้องรีบรวยเพื่อที่แบบตอบแทนพระคุณคนที่ยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ
ตอนนั้นก็เป็นครอบครัวเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยที่เราแบบเหมือนกับว่าฉันต้องรีบรวยนะ
เออ
จะได้แบบมีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณเขา
เดี๋ยวเผื่อใครจะเป็นอะไรมาอีก
เพราะว่ายายใช่เผื่อใครจะเป็นอะไรขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ในกรณีที่สองคือ ตัวผู้เองกับแฟนฐานะค่อนข้างต่างกันเขาฐานะค่อนข้างดีเราฐานะแบบเฉยๆแล้วคนส่วนมากก็จะชอบแบบเหมือนกับ
เออ เออ เออ
ให้ให้ค่าของคนรวยมากกว่าคนจนอยู่แล้วที่แบบทำไมไปเลือกคนนี้ล่ะทำไมแบบไม่หาคนที่มันเสมอกัน
เออ เออเออ เออเออ
เราเลยรู้สึกว่าเราโดนดูถูกแล้วก็โดนสบประมาทมาก
อ๋อ เออเออ
เราก็เลยอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าบอกกับแฟนว่าเธอ เธอเลือกคนไม่ผิดหรอก
เออ
ฉันขอพิสูจน์ตัวเองว่าฉันทำได้
อ่ะ อ่าแล้วมันกลายมาเป็น นักขายของจนมีเงินเป็นร้อยล้านอะไรอย่างนี้ได้ยังไงอะชมพู่
คือ ผู้มองว่า ต้นทุนของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้เนี่ย ความพยายามอะแล้วก็ความอดทนอะ
เออ
คือกว่าทุกคนอาจจะมองแค่วันนี้แบบเฮ้ยคุณสบายจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้อยากให้มองย้อนกลับไปว่า
อ่า
กว่าที่เขาจะสบายเขาผ่านอะไรมาบ้างเหมือนเราแบบนี้ถ้าเราอยากอยากรวยกว่าใครเราก็ต้องเหนื่อยกว่าคนนั้นเพราะคนที่รวยกว่าเราเขาก็ต้องเหนื่อยมามากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย่
เออ ใช
ผู้ก็เลยแบบคิดว่ายังไงคือมันก็ต้องสู้
เออ
มันก็มีแบบหลายช่วงที่ท้อแล้วแบบ
เออเออ
ไม่ทำแล้วแบบเลิก
เออ
อยู่เฉยๆไม่รวยไม่อยากเป็นคนรวยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
อันนี้ก็เหมือนเขาอ้างให้ตัวเองแบบไม่ต้องทำอะไร
อืม เออ
แต่พอคิดได้ทุกครั้งก็จะแบบกลับตัวเองมาใหม่แล้วก็เอาใหม่สู้
เออ เออ
ฉันจะไม่ยอมแพ้เพราะถ้าวันหนึ่งเกิดวันนี้ผู้แพ้แล้วผู้ไม่เหลืออะไรมันก็แค่กลับไปอยู่จุดเดิม
เออ
แต่ถ้าเราสู้มันมีแต่ไปข้างหน้า
อ่า
ใช่ก็คิดแค่นั้น
เราก็เลยเลือกที่จะสู้
สู้เท่านั้น
แล้วคุณมาพลิกตรงไหนอะว่าคุณขายนั่นขายนี่มันก็ได้ตังค์มาพอสมควร จนมาแบบขายจนอู้ฟู่เลยอะรวยเลยอะ
มาพลิกตอนช่วงที่มาจับธุรกิจตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเออของใช้ที่มันซื้อซ้ำซื้อบ่อยๆได้
นั่นคือ
นั่นคือคอนแทคเลนส์
อ๋อ คุณมาขายคอนแทคเลนส์
ใช่ค่ะ ตอนแรกขายแบบรับคนนู้นคนนี้มาขาย แล้วก็แบบขายปลีกที่ตลาดนัดเนี่ยค่ะ
เออ
ขายทุกวันทุกวันทุกวันขายดีมากจนแบบจนคนที่เขาส่งให้เราอะไม่มีของให้เราอะ
เออ อืม
แล้วผู้ก็เลยคิดว่าแบบเหมือนเวลาตัวเองทำอะไรชอบให้มันไปสุดทางของอาชีพนั้นอย่างเช่นเป็นพนักงานธนาคารเราก็อยากเป็นผู้จัดการ
เออ เออ
ผู้จัดการภาค ผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
สมมุติว่าเราขายคอนแทคเลนส์ที่สูงสุดของคอนแทคเลนส์มันคือการได้เป็นคนนำเข้า
อ๋อ
ผู้ก็เลยแบบเก็บเงินเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มเปิดบริษัท เริ่มหาข้อมูลเรื่องนำเข้าอะไรเงี้ย จนมันกลายมาเป็นธุรกิจที่ทำเงินให้เราณวันนี้
แล้วจากจากกลายเป็นคนขายเปิดแผงเล็กๆหนึ่งคน
ใช่
ขายจนเป็นคนนำเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นก็เรียนรู้เรื่องของการที่แบบเวลาเราไปรับของจากเขา
เออ
เขาทำยังไง มีวิธีการยังไง ก็ศึกษาหาข้อมูล แล้วก็ได้เปรียบตรงที่ว่าคนนำเข้าเองเคยผ่านณจุดคนขายมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเราจึงรู้ทุกขั้นตอน
รู้ทุกปัญหา รู้หมด ลูกค้าโทรกริ้งปุ๊บรู้เลยว่าเจออะไรอะไรเงี้ย
เออ ทุกวันนี้ถือว่าคุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้วหรือยัง
ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วค่ะ
อืม
คือหลายๆคนก็มีแบบเปลี่ยนไปเยอะมากก็มีอะไรอย่างเงี้ยแบบเปลี่ยนไปในแง่ที่แบบเมื่อก่อนเห็นเราก็แบบ
อืมอืม เปลี่ยนไปในแง่ไหน อืมเฉยเมยเชิดใส่
เราไหว้ เราไหว้เขาก็แบบอืม
เออเออ
เออดีดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ดีเออแต่เดี๋ยวนี้
ก็แบบผู้ไปไหนหรออะไรเงี้ยแบบก็
เออทักทา
ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ย เออ
คือไม่ได้ดีขึ้นในแง่ของฐานะการเงินแต่ดีขึ้นในการพิสูจน์ตัวเองได้ว่าฉันทำได้
เออ
ที่คุณเคยดูถูกฉันไว้
เออ
ที่คุณเคยแบบสบประมาทว่าผู้หญิงคนเนี้ยเลือกผิดไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ฉันทำได้
เออ ในวันนี้ดีจังเลยเราได้รู้จักผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่สู้ชีวิตเธอมาจากครอบครัวที่ต้นทุนไม่ได้สูงอะไรย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าบางคนชอบมาดูคนที่ตอนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นตอนคุณสวยแล้วดูคุณมีฐานะแล้วอู้ฟู่แล้ว
อืม
แต่วันนี้เราให้ชมพู่มันเล่าชีวิตของเธอไงว่ากว่าที่เธอจะมีวันนี้ เธอผ่านอะไรกันมาบ้าง
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่คุณเริ่มขายของวันแรกจนถึงวันนี้มันใช้เวลากี่ปีชมพู่
ประมาณถ้าทำด้วยตัวเองเลยนะคะเก้าปีค่ะ
เก้าปี กว่าที่เธอจะมีวันนี้มันล้มลุกคลุกคลานค่ะ
ใช่ค่ะ
มันผ่านความทุกข์ยากแสนสาหัสมานานนับประการ แต่ด้วยใจเธอสู้ไงและเธอรู้แล้วว่าเธอเกิดมาเพื่อเป็นแม่ค้าไงเพราะฉะนั้นเธอจะให้แบบมันจุดสุดยอดจุดสูงสุดของความเป็นแม่ค้าให้ได้
ใช่ค่ะ
เมื่อมันมีความพยายามและอดทน วันนี้มันก็มี
มันก็ทำได้ใช่
ขอบคุณมากค่ะชมพู่ที่มาแชร์เรื่องราวดีๆให้เราฟังนะคะขอบคุณคุณชมพู่กชพรรณ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
วิรุณรักษกุลค่ะขอบคุณค่ะ ช่วงหน้าถ้าคุณอ่อนเพลียเหลือเกินแหมเราจะมีวิธีการแก้มาบอกกันสักครู่เดียวค่ะ
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ไกลๆได้ห่วงใยได้ดูแล